อันนี้จะเป็น สภาพที่มดสามารถจะอาศัยอยู่ได้นะแถวเนี้ยถ้าเราดูเพราะมันมีใบไม้มีเศษใบไม้แล้วก็มีที่อยู่อาศัยของเขาเวลาเราศึกษามดเนี่ยเราก็ต้องรู้จักถิ่นอาศัยของมดก่อนว่ามดอาศัยที่ไหนบ้างคือ1ใต้ดิน2อยู่ตามผิวดิน3อยู่ตามต้นไม้ หรือตามขอนไม้อย่างนี้ก็สามารถจะมีมดได้หรือบางทีเราขุดคุ้ยอย่างนี้ก็จะมีมดอาศัยอยู่พวกนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แหล่งอาศัยของมดเราก็สามารถจะหามดได้เด็กๆเดี๋ยวมาดูมดแปลกๆแถวนี้บ้างนะคือจริงๆแล้วไอ้มดพวกนี้บางทีมันก็ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเสมอไปหรอกแต่เบอร์แถวนี้มันเป็นจำลองป่ามีลักษณะภูมิประเทศก็เราจะเจอมดตัวเนี้ย ปกติแล้วหัวของมดเนี่ยมันจะเป็นรูปอะไรวงรี
ครับ
รูปวงกลมรูปสี่เหลี่ยมแต่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นรูปอะไร
จะให้ดู
หกเหลี่ยม
เจ้าตัวเนี้ยชื่ออะไรนะครับ
อันนี้เราเรียกมดดีดถ้าชื่อไทยจริงๆเรายังไม่ได้ตั้งเป็นทางการนะเป็นชื่อเราก็เรียกมดดีดเพราะมันดีดได้นั่นเองแล้วปากก็จะยาวมากเขี้ยวยาวแต่เขาไม่ได้กัดเราแล้วเขาจะเอาไว้หนีบเหยื่อเขาแต่จริงตัวนี้จะดุร้ายนิดนึงคือเขาจะมีเหล็กในต่อยแล้วเจ็บปวดและลักษณะเด่นเขาจะดีดได้
ดีด
ดีดตัวเองขึ้นมาได้นะ
อุ้ย เขี้ยวมันสี
ยาวๆนะยาวมันก็เอาไว้หนีบเหยื่อเอาไว้หนีบเหยื่อเอาไว้หนีบเหยื่อ
ตัวนี้เขี้ยวยาวมากเป็น
มดอะไรน่ากลัวที่สุด มดคันไฟตัวใหม่ หรือมดคันไฟอีวิกตามีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ต่อมาแพร่กระจายไปเกือบทั่วโลก มดชนิดนี้ชอบทำลาย พวกมันชอบรุกราน มันจะเข้าโจมตีไข่นกและสัตว์เลื้อยคลานอายุน้อย ส่งผลต่อระบบนิเวศ ถ้าโดนมันกัดจะทำให้เกิดอาการไหม้และคันอย่างรุนแรง พิษจะอยู่นานเป็นชั่วโมง บางคนที่มีอาการแพ้อย่างรุนแรงจะถึงขั้นหมดสติ และเสียชีวิตได้เลย
อาจารย์ครับ แล้วตกลงมดมีประโยชน์ยังไงครับ
เดิมเนี่ยเราไม่ได้มองตรงนั้นนะเรามองแต่เรื่องความรำคาญแต่จริงๆแล้วพอศึกษามานานๆนะมดมีประโยชน์ต่อมนุษย์เยอะนะอย่างแรกๆเลยเนี่ยคือเป็นแหล่งอาหารนะอย่างชนบทเนี่ยบางทีเขาไม่มีละบางคนเนี่ยเขายากจนเนี้ยเขาไม่มีเงินจะซื้ออาหารแต่เขาก็ใช้ไข่มดแดงนะไข่มดแดงเนี่ยเป็นอาหารได้เพราะเป็นแหล่งโปรตีนหรือสร้างรายได้ก็ได้เอาไข่มดแดงไปขายเขาทำให้เขามีรายได้ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินต่างๆก็เขาอยู่ได้หรือมดเนี่ยมันกินอะไรกินสัตว์ใช่ไหมเอาไปกำจัดศัตรูพืชได้ก็ไม่ต้องใช้สารเคมีนะทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น
ธรรมชาติด้วย
ต้นทุนการผลิตของชาวบ้านก็ลดลงงั้นทำให้ชาวบ้านเขามีรายได้เพิ่มมากขึ้น
แล้วมดไม่กินพวก
พืชที่
อ๋อไม่กินมดมดไม่ได้กินเป็นพวกกินพืชไงมดเป็นพวกกินสัตว์เพราะนั้นไม่มีผลต่อพืชนะก็ตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยเห็นชัดๆคือสร้างรายได้เป็นอาหารและกำจัดศัตรูพืชที่เห็นชัดๆต่อมนุษย์นะอันนี้คือการพึ่งพิงซึ่งกันและกันของสิ่งมีชีวิตโดยมดเนี่ยเป็นตัวอยู่ตรงกลางคือไปกินเขาขณะเดียวกันก็มีสัตว์อื่นมากินก็เลยทำให้เกิดความสมดุลกันในพวกนี้นะโทษของมดก็มีเหมือนกันอย่างที่ว่าสร้างความรำคาญหรือมาต่อยเราเกิดเป็นปุ่มเป็นหนองเป็นตุ่มเป็นหนองต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรพวกนี้แบบคนเป็นภูมิแพ้อย่างมดตะนอยอย่างเงี้ยนะทำให้คนตายก็เคยมีนะถ้าเป็นแพ้มากๆนะ
โอ้โห อาจารย์ครับ มดเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวแต่ประโยชน์ตั้งมากมายเลยนะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกหนูคิดว่าจะมีแต่สร้างความรำคาญซะอีก มีประโยชน์ทั้งเป็นอาหารเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็ให้ความสมดุลกับระบบนิเวศอีกด้วย